เปิดโปรแกรมแข่งขันทุกคู่วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดโปรแกรมการแข่งขันทุกคู่สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ตุรกีพบกับไทยนั่นเอง หลังเข้ารอบครั้งแรกในประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหลังจากทีมตบสาวไทยเพิ่งพลาดท่าแพ้อิตาลีอันดับ สาม ของโลกในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สัปดาห์ที่ สาม มา ศูนย์ต่อสาม เซต ทำให้ต้องลุ้นผลการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับเยอรมนี เพื่อโอกาสเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศตุรกี ซึ่งโดยผลการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับเยอรมนีที่สาวเมืองเบียร์ต้องเป็นฝ่ายชนะจึงจะการันตีแซงไทยเข้ารอบสุดท้ายปรากฏว่านักตบลูกยางสาวมะกันยังเค้นฟอร์มการเล่นอย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายเอาชนะ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง จากผลดังกล่าวทำให้ทีมลูกยางสาวไทยที่ลงสนามไปแล้ว สิบสอง นัด จาก สาม สัปดาห์เก็บได้ สิบห้า แต้ม ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปพบกับตุรกีเจ้าภาพ แม้ว่าจะทำได้เพียง ยี่สิบสาม คะแนน แต่การเล่นในฐานะเจ้าภาพจึงถูกจัดให้เป็นทีมวางอันดับหนึ่ง และต้องเจอกับไทยในอันดับ แปด และเป็นการเข้าถึงรอบนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งสำหรับการโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศตุรกี โดยรอบ แปด ทีมสุดท้ายน็อกเอาท์นั่นเอง ซึ่งวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ตุรกีพบกับไทย สิบสาม กรกฎาคม อิตาลีพบจีน สิบสี่ กรกฎาคม บราซิลพบกับญี่ปุ่น และวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สหรัฐพบกับเซอร์เบียนั่นเอง และจากนั้นวันที่ สิบหก กรกฎาคม รอบรองชนะเลิศ และวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม รอบชิงอันดับที่ สาม และรอบชิงชนะเลิศ โดยเวลาการแข่งขันรอทางฝ่ายจัดงานยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเราก็ต้องส่งกำลังแรงใจให้กับนักตบทีมสาวไทยของเราด้วยกันเยอะๆนะครับคุณผู้ชม